สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะ วันนี้ก็มีถุงปริศนานะคะ นี่ส่งมาให้น้ำนะคะ น้ำให้ทุกคนเดาว่าเป็นของใคร ไหนทุกคนลองเดาดูดิว่าเป็นของใคร เดี๋ยวน้ำค่อยเฉลยนะ มาเรามาแกะดูกันก่อนเนาะ เดี๋ยวนะ แกะดูกันก่อนเนาะ ว่าเป็นอะไร ลุ้นไปพร้อมๆกันนะทุกคน น้ำเพิ่งตื่นนะก็อาจจะดูโทรมๆหน่อยนะทุกคน ไม่ไหวทำงาน เข้ากะหยุด4 อาทิตย์แล้วอะร่างกายแย่ แย่มากๆโอ้ นี่เลยมีการกระแทกด้วยนะ มีอะไรบ้างนะ ทุกคนอยากรู้ยังว่าใครส่งมาให้ อยากรู้ยัง นั่นก็คือเพื่อนสุดสวยของเรานะคะ แดน ให้เฉลยยังทุกคนให้เฉลยยัง เพื่อนมิ้นเนาะเพื่อนมิ้นส่งของมาให้นะคะทุกคน เพื่อนมิ้นสุดสวยของเราส่งของให้นะ เดี๋ยวมาดูนะว่ามีโอห่อมาอย่างดีนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาดู นี่เลยถุงใหญ่ๆ ถุงใหญ่ๆ หลายชั้นมาก จะตุยอยู่แล้วทุกคนทำงานแทบไม่มีเวลาพักเลยอะ่ะ นี่ก็เพิ่งตื่นเนาะ เพื่อนส่งมาให้ก็ ของอะ่ะถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าน้ำยังไม่มีเวลาไปทำงาน วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะวันอาทิตย์นะคะ ก็เพิ่งจะตื่นเหมือนกัน เพราะว่าเหนื่อยเพลีย ลุ้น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 ว่ามีอะไรบ้าง จะมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์ไหมนะ โอ้ห่อแบบ หนาแน่นมากอะทุกคน ว้าว นี่เลยทุกคน นี่เดี๋ยวน้ำลองแกะดูนะ มันเป็นคล้ายๆแบบ ไดร์เป่าผมเนาะ ไดร์เป่าผม แล้วก็เป็นหวี โอเค พอดีเลย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นี่ นะคะ ขอบคุณนะคะคุณเพื่อน แล้วก็มีอะไร เซรั่ม โอ้ย เพื่อนส่งเซรั่มมาให้ใช้ด้วย กลัวไม่สวยนะทุกคน อยากสงสัยอยากให้เพื่อนสวยนะ นี่เลยค่ะ เซรั่ม โอเค เดี๋ยวจะใช้นะ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้คืออะไรอะทุกคน ขนมวะ ส่งขนมมาให้น้ำด้วย นี่เลยนะคะ นี่ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มีอะไรอีก คอลลาเจนนะคะ นี่ คอลลาเจน วิตามินซี โอเค หน้าก็จะดูโทรมๆหน่อยนะ และอันนี้ อ๋อ อันนี้ก็คอลลาเจนเหมือนกันทุกคน 2 กล่อง โอ้ย ส่งของมาเยอะมาก นี่นะคะ เดี๋ยวจะกินให้หมดเลยนะ นี่นะ เพื่อนๆ โอ้ ส่งมาเยอะ เยอะมากๆ นี่ ส่งหมวกมาให้ด้วย อันนี้จะเป็นหมวกแบบนี้นะ อ่ะ เป็นไง กันแดดได้สบายเลยนะทุกคน สวย โอเค แล้วก็มีเสื้อ เฮ้ย เสื้อน่ารัก นี่ทุกคนเสื้อน่ารัก อุ๊ย เข้ากับหมวกเลยอะ สวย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  นี่ โอ้ย น่ารักจังเลย น่ารักไหม นี่เสื้อสวยๆนะคะ นี่ น่ารัก น่ารักมาก โอ้ย เพื่อนส่งเสื้อมาให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นเสื้อคลุม มีเสื้อคลุม โอเค โอ้ย น่ารักจังเลย อันนี้ใหม่ๆเลยนะทุกคน ดูดิ ป้ายยังไม่ได้เอาออกเลยนะ โอ้ย อันนี้ยังอยู่ในถุงอยู่เลย ขอแกะดูหน่อย เพื่อนคงอยากจะให้เราสวยเนาะ แต่เพื่อนไม่มีเวลาแต่งตัวเลยเธอ น่ารักอ่ะ ทุกคน ทุกคนว่าน่ารักไหม น่ารักอ่ะ น่ารักมาก รอก่อนนะ เยอะมากๆ มีไหมมีไหม โอ้ยังมีเพียบทุกคนเนี่ย ส่งเสื้อมาให้เต็มเลย หลายตัวเลย นี่นะคะ เสื้อยืด ตัวเล็กตัวน้อยน่ารัก นี่ น่ารักมาก มีแต่ตัวน่ารักอะทุกคน สวยสวยสวย นี่เลย โอ้ยน่ารักจังเลยอะ น่ารักน่ารัก อันนี้อะไร กางเกง น่ารักไหม โอเค นี่นะทุกคน เยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือ อ๋อ ยังมีตัวหนึ่งทุกคน เพิ่งจะเห็น นี่ก็ใหม่ๆเลยนะ น้ำจะบอกว่า เพื่อนมิ้นเขาขายเสื้อผ้านะทุกคน เราเข้าไปติดตามดูเพจเขาได้นะคะ เพจของเขา แฟชั่นออนไลน์แม่มิ้นนะคะ เนาะ แฟชั่นออนไลน์แม่มิ้นนะคะ เข้าไปติดตามได้นะทุกคน แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนเพื่อนด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงยีนเนาะ นี่ อุ้ยน้ำใส่ได้พอดีเลยนะเนี่ย ไซส์ ใส่ได้พอดีเลยนะเนี่ย พอดีเลย นี่ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ สวย สวยไหมทุกคน นี่เลยน้ำจะบอกให้ของเยอะมากๆ เยอะแบบเยอะมากๆ นี่ ทั้งเสื้อผ้าเอ่ยอะไรเอ่ยเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย ชิบ เต็มเลย ทั้งคอลลาเจน ครีม ได้อะไรใดๆเอ่ย ดูดิ เยอะ ก็ขอบคุณเพื่อนมากๆเลยนะคะ ที่ยังรักและเป็นห่วงกันเนาะ ยังส่งของใช้มาให้เต็มเลยเนาะ โอเคค่ะ ทุกคนอย่าลืมไป ติดตามเพจเพื่อนด้วยนะคะ แม่มิ้นออนไลน์เนาะ โอเคค่ะ หลังจากนี้ ทุกคนก็อย่าเพิ่งลืมน้ำเนาะ น้ำก็อาจจะไม่มีคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำอะทำงานทุกวันเนาะ ลูกน้ำต้องใช้ตังค์นะคะ ทุกคนเนาะ แม้บางคนอาจจะบอกว่า ตังค์ไม่ได้สำคัญนะ ทุกวันนี้ตังค์เนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่าเราต้องใช้นะคะ ต้องกินต้องใช้เนาะ ถ้าไม่มีนี่เราจะไปขอ หยิบยืมใครไม่ได้นะ ทุกคนเขาไม่ได้มา นั่งให้เราหรอกเนาะ ถ้าเราไม่หาเองนะคะ ก็ ช่วงนี้ก็ถ้าเป็นวันหยุดอะไรแบบเนี้ยส่วนมากน้ำจะพักผ่อนมากกว่าเนาะพักผ่อนแบบให้เต็มที่อะทุกคนก็อาจจะมีแบบถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆทำกับข้าวอะไรแบบนี้นะคะโอเคค่ะทุกคนขอบคุณนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้น้ำนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่นะคะ